สวัสดีนะคะ มากันอีกแล้ว วันนี้จะมา วิเคราะห์จะมา ดูแนวทางบ่ายนิเคอิให้ให้ชมกันนะคะ เรามาดูนิเคอิบ่ายเช้ามันมาสามเจ็ดหนึ่งกับสามสี่นะคะ เช้ามาแล้วสามเจ็ดหนึ่งกับสามสี่ บ่ายจะมาเลขอะไร บ่ายมาเลขนี้นะคะ เด่นที่แปดรองศูนย์นะคะ แปดรองศูนย์เรามาให้สิบบนนะคะ แปดศูนย์สอง แปดศูนย์สอง ห้าเจ็ดนะคะ เลขบ่ายนะคะสิบบน เจาะให้อีกแปดชุดนะคะ เลขที่น่าจะมานะคะ สิบบนนะคะ แปดศูนย์แปดสอง แปดห้านะคะ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง สองศูนย์ สองศูนย์แล้วก็ เจ็ดศูนย์นะคะ กันที่กันที่ห้าศูนย์นะคะ นะ กันห้าศูนย์นะคะ นี่เลยนะคะ เลขที่น่าจะมาบ่ายนะคะตอนนี้แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัย อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง อันนี้ขอฟันที่แปดรองศูนย์นะคะ อาจจะมาแปดศูนย์สอง แปดศูนย์ห้านะคะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ อย่าเชื่อนะคะ จนกว่าหวยจะออกนี่เป็นเลขแนวทางตัวเลขนะคะ เลขที่น่าจะมานะคะ ตัวนี้ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย